ถึงเร็วจัง สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวนาพเนจรอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สาวนาสิพาพี่น้องมาย่ำผักกระเฉด ใส่วุ้นเส้น หมูสับค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดน้ำเลยค่ะ สาวนาลงทุนไปเก็บผักมาเองเลยนะคะพี่น้องคะ ผักบุ้ง กับผักกระเฉด สาวนาสิย่ำสู่พี่น้องกิน เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ผัดผักบุ้งค่ะพี่น้อง สาวนาก็สิปรุงทุกอย่างแล้วเนาะค่ะ แล้วพอไฟเดือดสาวนาก็สิผัดเลยค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง ไปพ้อกันตอนกินเลยนะคะ ผัดผักบุ้งกับเสร็จแล้วนะคะเนาะ ได้เวลาปรุงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ อันนี้หอมแดงเนาะค่ะ หอมหัวใหญ่แล้วก็ขึ้นฉ่ายพริกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ผงนัวค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลค่ะ สาวนาบ่มักหวานเลยค่ะ ใส่เท่านี้พอ แล้วจะกินรสชาติ เผ็ดเปรี้ยวเค็มเนาะค่ะ สาวนาสิใส่มะนาวไป สามหน่วยเด้อพี่น้อง นี่เนาะค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อค่ะพี่น้อง แล้วน่ากับซิบ่เฮ็ดเผ็ดหลายปานใดแต่ว่าเพราะว่าพี่สาวสิกินน้ำเนาะกินบ่ได้ นี่ค่ะ ยำวุ้นเส้น ผักกระเฉดสาวนาก็แล้วแล้วล่ะค่ะพี่น้องแล้วไปกินน้ำกันนะคะเนาะ ไปกินกับสาวนาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
มาพบกับช่องสาวนาพเนจรค่ะ มาค่ะวันนี้สาวนาสิพามากินแล้วค่ะ ได้เวลากินแล้วนะคะเนาะมาค่ะเด้อมากินยำวุ้นเส้นใส่ผักกระเฉดฝีมือสาวนาไปเก็บมาเองค่ะ ผักบุ้งพร้อมค่ะพี่น้องค่ะในสระค่ะสาวนาเก็บมาเองเนาะค่ะเนาะ
เอ้ยผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพราหมูค่ะนี่ อาหารไทยค่ะมื้อนี้กินอาหารไทยเพราะว่า มีอาหารอีสานอยู่แต่ว่า
นี่ของเจ้าค่ะ
เบื่อจักหน่อยนะคะเนาะไปเก็บมาเอง ภูมิใจเลยค่ะพี่น้อง หามาเองภูมิใจค่ะ
เก็บมาด้วยจ้ะ
มาแต่สระค่ะ ขอบพ่อของเราหน้าพี่น้อง ไม่ใช่ซ่อนกลางแล้วห้อง น้ำกันสองพี่น้อง มันมีใครอยู่เฮือนค่ะพี่น้อง มีอยู่พี่คนหนึ่งอยู่แต่ว่าเราไปใส่บุ
แม่บ้านค่ะ ให้มา
มื้อเช้านี้พี่สาวไปว่านก้าค่ะพี่น้อง สาวนาตื่นมาเนาะ ตื่นมาสาย ตื่นมาบ่เห็นเอื้อยเอ้าเอื้อยหายไปไสแล้วหั่น สาวนาว่า หมาก็บ่เห็นจักโต คิดว่าไปเบิ่งงัวตอนแรก
มาไม่ได้ไม่ได้ มาไปได้ไม่อะไรใหม่
แซ่บ ผักบุ้งน้องเก็บมา เพื่อบ่ไปเก็บมื้อวาน
ไม่ได้ไปเก็บ น้องสาวไปเก็บ
ไปกับลูกสาวของน้อง แซ่บอยู่นะเอ็ม มันบ่ฝาดเลย มันบ่ขึ้น มันแดงอ่ะ
แซ่บด้วย
หิวข้าวแฮง เอ้ยมาแม่ เอิ้นพี่สาวคนหนึ่งค่ะ
เอิ้นน้องสาวกินข้าว
แล้วก็จงไว้ให้เราอยู่เนาะ จงไว้ให้เราอยู่ ในหม้อ เราบ่ค่อยมากินนำมัน เอาก็บ่กิน เบิ่งเจ้าของในกล่องแหมพี่น้อง พี่สาวก็ได้ มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกัน
มันเจ้าของอยู่ในกล้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็คอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ แล้วน่าก็สิเฮ็ดคลิปต่อไป พี่สาวเนาะค่ะเนาะ เอาเข้าไหม สองจาน จานที่สองพี่สาว ส่วนสาวนาสิรับผิดชอบยำ มาพ่อเขาทำหนึ่งก่อน ก็สิไปกินยำต่อ สำหรับคลิปนี้สาวนาก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวนาด้วยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ
อืม
ก็สิขอลาไปเท่านี้ละค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจในการคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืมค่ะ